สวัสดีครับนักศึกษา วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมด้วยภาษา Java นะครับ เป็นเวิร์กช็อปที่ ห้า แล้วนะฮะ วันนี้พูดถึงเรื่องการเขียนเครื่องคิดเลขนะครับ ตัวอย่างนะฮะครูสามารถที่จะบวกนะฮะเคลียร์ลบนะฮะเคลียร์บวกลบคูณนะฮะแล้วก็หารนะฮะเราสามารถที่ทำได้ปกตินะฮะแล้วก็มีการการให้มีการเปลี่ยนสีเวลาเราเลือกด้วยนะฮะวันนี้อยากจะเสริมตรงนี้เข้าไปอีกนะฮะดีไซน์ของครูก็นะฮะดูที่ตัว property JFrame นะฮะครูใช้ไซส์อยู่ที่ designer size อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะฮะคอมมาสี่ร้อยห้าสิบ นะครับนักศึกษาอาจจะทำให้ใหญ่หรือเล็กกว่านี้ก็ได้ไม่ไม่ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ อยู่ที่ไอเดียแต่ละคนสีสันก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนครูนะฮะตอนนี้ของครูเซตไว้ที่ไซส์ของตัวปุ่มต่างๆนะฮะไซส์ไซส์ฟอนต์อยู่ที่ สามสิบหก นะฮะตัวหนาแล้วส่วนตัวขนาดนะฮะขนาดที่ตัวเขาอยู่ที่ หกสิบ นะฮะทั้งแนวตั้งแนวนอนครูครูเซตไว้ที่ หกสิบ กับ หกสิบ นะฮะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก็เล็กใหญ่ก็ไม่ได้สำคัญนะขอให้มันบวกลบคูณหารก็ได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มเขียนกันเลยนะครับ ครับเราก็จะมาเริ่มเขียนโปรแกรมเครื่องเลขกันเลยนะครับ ตอนนี้ครูสร้างไฟล์เสร็จแล้วนะฮะครูสร้างไฟล์รอไว้แล้วนะครับ เป็น จี ยู ไอ อี เอ็กซ์ หก นะครับ แล้วก็มีการการเอา panel มาแปะนะครับ ก็สั่ง JFrame เป็นแบบ card layout นะฮะ set layout ที่ JFrame ไว้แล้วเป็นเป็นแบบ card layout เพื่อให้มันเต็มแผ่นนะครับ ส่วนขนาดไซส์ของ JFrame ครูกำหนดไว้เท่านี้นะฮะ สามร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะฮะครูเอาครูปรับนิดนึง เอาเป็นแค่ สามร้อยยี่สิบ พอครับ แล้วก็ส่วนสูงความกว้างนะตามนี้เลยฮะ สามร้อยยี่สิบ แล้วก็สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้นครูก็ดึงตัว text field นะครับมาแปะ ขยายขยายให้ใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็ edit text ลบข้อความออกนะครับ แล้วครูกำหนด property ที่ตัว text field ตัวนี้ให้มี size size ให้มองเห็นชัดหน่อยก็เอาสักยี่สิบสี่เลยฮะสามสิบหกเลยก็ได้ตัวหนานะฮะ อ่าหลังจากนั้นเราครูก็เอาตัวปุ่ม button นะฮะมา ปุ่มถ้าปุ่มแรกนี้เป็นปุ่มเคลียร์นะฮะครูก็ เซต นะเซตให้มันอ่านง่ายหน่อยก็คือสักยี่สิบสี่ตัวหนา นะครับ ใหญ่ไปไหมถ้าใหญ่ไปก็ลดหน่อยนะฮะสักสิบแปด นะครับ แล้วก็เซตความ ความสูง ไซส์ฮะไซส์แนวนอนแนวตั้งนี้ที่มันเป็น default เนี่ยคือครูปรับเป็นเองเลยเป็นหกสิบนะฮะ ก็ได้เท่านี้นะฮะ edit text ตัวนี้เป็นปุ่มเคลียร์คือตัว C ตัวเดียวพอ นะฮะ ดูแล้วมันมันมันเล็กนะฮะเอาอีกสักหน่อยนึงยี่สิบสี่กันน่าจะกำลังพอดี นะครับ หลังจากนั้นครูก็คับ คับหรือ duplicate ก็ได้ครูชอบ duplicate นะ เอาวางไว้ก่อน แล้วก็ duplicate อีก นะ สังเกตดูมันมันจะมีระยะห่าง ให้เรา นะ ให้เราจัดให้มันเท่ากันนะฮะ ถ้าถ้าดูดีเราจะเห็นว่ามันมีเส้นสามขีดฮะครูเอาประมาณนี้ฮะแนวตั้งสามเส้น แนวนอนเส้นเดียวให้มันเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นครูก็ กด shift นะฮะ duplicate เลยครับ shift duplicate shift แล้วก็ duplicate ทีนึง นะฮะ อ่าตัวนี้เราก็ตัดเอาเหมือนแบบเก่านะก็จะเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เครื่องหมายบวกนะฮะ แล้วก็จะเป็นเลขสี่ เลขห้านะฮะ เลขหก เครื่องหมายลบ เลขเจ็ด หาตามให้ครบนะฮะ บวกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็บวกลบก็ต้องเป็นคูณนะฮะ อ่าหลังจากนั้นตัวตัวนี้จะเป็น เป็นศูนย์นะฮะเป็นเลขศูนย์ แล้วก็ dot นะเป็นจุดนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ อ่านะถ้ามันเด้งไปก็กลับมาดีไซน์นะฮะ กดเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหารเห็นไหมครบแล้ว standard standard การเครื่องหมายเครื่องเลข นะอุปกรณ์เครื่องเลขจะมีแค่นี้นะครับ เอ่ออยากจะเปลี่ยนอะไรได้อีกนะครับ ปุ่มพวกนี้นะฮะเปลี่ยนเปลี่ยนเราสามารถที่จะ เปลี่ยนสีได้ครับ ครูเปลี่ยนสีดูนะฮะ กด shift ถ้าเราต้องการเซตทีเดียวกด shift ตัวอุปกรณ์นะฮะ แล้วก็คลิกขวา property นะครับมันมันจะมี background อยู่ครับ background ครูเอาแบบเนี่ย pattern มันจะมี pattern ให้เรา A switch กับ เอ ดับเบิลยู ที นะนะครับจะมีตัว เอา yellow ก็ได้ green นะฮะมีให้เราเปลี่ยน pink แล้วกันฮะเอา pink แล้วกันครับ โอเค ลองรันดูนะครับ อ่าดีไซน์เสร็จแล้วหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือตัวเลขนะครับ ตัวเลขตัวข้างบนนี้เราก็ดูดูให้มันครบ เต็มจอเท่าไหร่ฮะ หนึ่งสองสามคือให้มันให้มันสามารถที่บวกลบคูณหารได้นะครับอันนี้มันอาจจะใหญ่ไปแล้วก็ ไป set text นะฮะสองเป็นตัวหนาใช่ไหมเราก็เอาเป็นแบบตัวธรรมดานะครับ กดตัวใหญ่ไม่ไม่น่าเกลียดมาก ลองดูนะฮะ run อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมยังทำงานไม่ได้นะเซตตัวนี้ก่อน โอเคนะ น่าจะพอได้นะ นะฮะ เอ่อให้มันอยู่ทางซ้ายใช่ไหมฮะเราสามารถจะเซตข้อความไว้อยู่ทางซ้ายได้ มันจะมีให้เซต ตำแหน่งนะฮะ ตำแหน่งอยู่ซ้ายอยู่ขวามันจะมี เนี่ยอะไรเนี่ยนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าอยู่ทางขวามือก็ได้ตัวเลขลองรันดูนะฮะ นะฮะข้อความอยู่ทางขวามือละ โอเคคราวนี้เริ่มต้นนะฮะครูครูจะเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อ variable นะฮะ เปลี่ยนชื่อตัวนี้ครับทุกตัวเพราะว่ามันเวลาเราเขียนเราจะได้ไม่สับสนตัวนี้นะฮะ change นะฮะ change variable name นะฮะตัวนี้ ครูก็ได้เปลี่ยนให้มัน ให้มันสอดคล้องนะฮะ ให้สอดคล้องกับตัวอันนี้ก็ใช้ครูเอาเป็น key C อย่างเงี้ย ตัวนี้มันคือ clear screen นะฮะ อันนี้ก็เป็น นะฮะ key หนึ่ง นะฮะ ไปเรื่อยครับ key หนึ่ง key สอง key หนึ่ง key สอง key สาม key สี่ไปเรื่อยนะครับ ก็จะมีพวกบวกลบคูณหารเนี่ยนะฮะบวกลบคูณหารแล้วก็อาจจะ อาจจะเซตนะฮะเซตให้มัน ให้มันชื่อมัน นะฮะให้ชื่อมันใกล้ๆนะฮะ เอาเช่นเช่นตัวบวกก็ เช็คเป็น add เนี้ยนะฮะ ลบก็เป็น นะฮะ sub s subtract นะฮะ mul multiply ก็เป็น mul พอนะตัวย่อมัน นะ ตัวหารก็เป็น div เงี้ยนะฮะ ตัวเท่ากับ นะฮะ ตัวเท่ากับเราก็ใช้ equal ใช่ไหม equal แล้วก็ตัวย่อมันก็ได้ e e q u เงี้ยนะฮะ ไม่ต้องใช้คำเต็มให้เราจำได้ นะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะตัวนี้ก็เป็น dot change นะ change เป็น dot ใช้คำว่า dot เออนี่นะ โอเคที่เหลือก็เป็น key หนึ่ง key สอง key สาม key สี่ key เก้า key ศูนย์ นะลองทำดูก่อนให้เสร็จนะฮะ ครับพอเราเปลี่ยน นะฮะเราเปลี่ยน change variable name เสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถมาตรวจสอบได้นะที่ไอสิ่งที่เราเปลี่ยนเห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะมาโชว์ตรง navigator ให้เห็นว่าตอนนี้ไอปุ่ม button นะกลายเปลี่ยนเป็น เค ซี key นะฮะ key C key หนึ่ง key สอง key สามไปเรียบร้อย add เนี่ยนะฮะปุ่มบวก เครื่องหมายลบ นะเครื่องหมายคูณ เครื่องหมายเท่ากับ เครื่องหมาย dot เครื่องหมายหารใช่ไหมมันจะเปลี่ยนเรียบร้อยหมดแล้ว ฮะ นี่คือตัวแปรเวลาเราอ้างโค้ดเราต้องใช้ชื่อตัวนี้แล้วนะฮะพอเราเปลี่ยนชื่อเขานะเป็นชื่อตัวแปร เขียนโค้ดต้องอ้างอ้างชื่อตามนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเขียนโค้ดแรกนะฮะ โค้ดแรกคือกดหนึ่งปุ๊บ ให้มันโชว์หนึ่งที่ output ตัวนี้ นะฮะ เราก็ยังยังใช้คำสั่งตัว นะฮะครูก็คลิกขวานะฮะ เช็ค event action นะฮะ ขยายใหญ่นะขยายใหญ่ให้ให้ อ่าตอนนี้เมื่อกี้ที่เราเผลอเผลอกดบางทีมันมาแล้วฮะคีย์ศูนย์นะแล้วก็รู้อ๋อเนี่ยเมื่อกี้นะคีย์ศูนย์มันมาแล้วนะฮะ อันนี้คือเครื่องหมายเท่ากับมาแล้วเนี่ย อีคออันนี้เครื่องหมายนี่คีย์หนึ่งนะฮะ เริ่มต้นนะฮะเราจะเขียน ตัวแปร ตัวแปรมันจะคล้ายๆกันฮะแต่เริ่มต้นเราต้องประกาศตัวแปรตัว ตัวตัวข้างบนก่อน มันจะมีตัวแปรที่ใช้สำหรับ เก็บค่า string ชื่อว่า num ตัวนี้เป็นเหมือน buffer พักข้อมูลนะตัวนี้ เป็น string แล้วก็จะมีตัว double double ครูใช้แค่นี้ x y แล้วก็ sum นะค่า x ค่า y ก็เอา x กับ y มาบวกลบคูณหารกันนะครับ คราวนี้เวลามันทำมันทำคนละรอบมันไม่ทำพร้อมกันนะ เราก็ใช้ตัวแปรตัวเดียวกัน ตัว x นี่คือตัวแปรที่ที่ที่ครูเก็บเพื่อให้มันไปแยก ว่าจะไปบวกลบคูณหารเดี๋ยวลองทำดูเราจะเข้าใจนะฮะ เริ่มต้นเราจะเซต อ่าเอาคีย์ศูนย์นี้ก่อนนะฮะครูใช้คำนี้ฮะ output output ตัวนี้คืออะไร output ตัวนี้ก็คือตัว ตัวนี้ฮะตัวนี้ตัวครูลืมเปลี่ยนฮะตัวนี้นะฮะ คลิกขวา change variable name นะฮะเพราะว่าตัวนี้คือเป็น output นะฮะให้แสดงค่าออกมานะฮะสังเกตดูตัวนี้เป็น output แล้วนะครับ โอเคนะฮะกลับไปเขียนโค้ดใหม่นะฮะ เมื่อกี้ศูนย์นะฮะ change event action มันจะไปศูนย์ใช่ไหมฮะ อ่า output dot dot set text นะฮะ set text วงเล็บ ในวงเล็บก็มีก็มี output dot get text ด้วยนะฮะ ทั้งทั้งเซตทั้ง รับเลยนะฮะเซตให้มันเป็น ให้มันเป็นเลขศูนย์ นะฮะให้มันเป็นเลขศูนย์ ใช้ single quote นะฮะ ไม่ได้ใช้ double แล้วก็ get ไปด้วยกำหนดให้มันเป็นเลขศูนย์ที่ตัว output แล้วก็เอาค่าศูนย์ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกันหมดฮะ ทุกอันเลยครับ คีย์หนึ่งก็เหมือนกันแต่คีย์หนึ่งก็เปลี่ยนเป็นเลข เลขหนึ่งเห็นไหมฮะ ครูไปทำเลขให้ครบเลยนะฮะ นักศึกษาก็ทำตามเลยนะครับผม ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข เลขสองใช่ไหมฮะ ตอนนี้ก็ลองทำนะฮะเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ ถึงเลขจุดเลยฮะถึง dot ถึง dot เลยนะฮะ ครับพอเรากำหนดค่าไปแล้วนะฮะให้มันเป็นหนึ่ง สอง สามโชว์ที่ตัว output ตัวนี้นะฮะ เราก็ทดสอบได้เลยครับ คุณทดสอบเราเลยนะฮะ กดหนึ่งกดสองกดสาม กดสี่กดห้ากดหก กดเจ็ดกดแปดกดเก้ากดศูนย์กดจุด เห็นไหมฮะตอนนี้ที่เรากำหนดคีย์เมื่อกี้ครับโค้ดเมื่อกี้ครับ ก็เหลือแต่ปุ่มพวกบวกลบคูณหารเท่ากับ ตัวนี้ครับ ไปดูโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับเมื่อกี้คำสั่งเดียวกันครูก็กำหนดจุดเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่ สามสองหนึ่งเห็นไหมครับ ตอนนี้ครูจะมาเขียนโค้ดที่ตัวปุ่มตัวเท่ากับก่อน ตัวนี้นะฮะเท่ากับ เท่ากับนี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาถ้าเราคิดตามเนี่ยเท่ากับจะเป็นเป็นเป็นจุดสุดท้ายละ นะฮะ สุดท้ายของการที่เรา เอาไปบวกลบคูณหารใช่ไหมฮะแล้วก็ครั้งสุดท้ายเราจะมากดเท่ากับเพราะเท่ากับตัวนี้มันมันจะเป็นเหมือนเมนู คุณทำเป็นเมนูไว้อยู่สี่เมนู นะฮะคุณใช้สวิตช์มา เพราะสถานะของของการบวกลบคูณหารก็จะมีอยู่แค่นั้นนะบวกลบคูณหาร สี่ สี่เคสนะฮะ ตัวนี้คือ A นะฮะ สวิตช์จับค่า A เคสที่หนึ่ง เคสหนึ่งก็คือตัวบวกนะฮะ เคสหนึ่งคือบวกใช่ไหมแต่เราเขียนรอไว้ก่อน นะฮะ เคสสองคือลบ เคสสามคือคูณ เคสสี่คือหาร นะฮะสี่เคสนะฮะคราวนี้คราวนี้เราก็จะมา กรณีถ้ามันเข้าเข้าเคสหนึ่งเนี่ย นะ A จะเป็นตัวกำหนดว่าเข้าเคสอะไรนะครับ ตัวแปร A นะฮะเคสถ้ามันเข้าเคสหนึ่งเนี่ยคือมันต้องเอามาบวกกันก็คือครูเก็บค่า num มาก่อน ไอ้ get text ที่เราเอามาเนี่ยฮะ เอาไว้ที่ num นะ แล้วครูก็เอา num แปลงเป็น double นะฮะ โดยโดยสร้างโดยเอามาเก็บไว้ที่ y ที่หนึ่งนะครับ แปลง num เห็นไหมฮะ เอา num มาแปลงเป็น double เก็บไว้ที่ y แล้วก็ sum เลยครับ sum เท่ากับ x นะฮะบวก y เสร็จแล้วก็เอาไปเอาไปโชว์ที่ output set text อ่าเห็นไหมฮะโค้ดจะมีอยู่แค่นี้นะครับเอ่อ output output set text ผิดตรงไหนครับ เอา set text ข้างในข้างในวงเล็บจะมีเป็นค่า num นะ num ค่า sum sum บวก อ่านี่นะฮะเพราะเอาต้องเอาเอา sum ไปแสดงนะฮะลืมเอา sum ไปแสดงนะครับ เพราะนั้นนี่คือกรณีที่มันเป็นบวกนะครับ ถ้ามันเป็นลบเหรอครับ ถ้ามันมาเป็นลบ ก็เหมือนก็แค่นี้ฮะมันก็ต้องวิ่งเข้าเคสสองใช่ไหมถ้ามันเป็นลบเข้าเคสสองครูก็เอา x กับ y ลบกันนะครับถ้ามันเป็นคูณมันก็จะวิ่งเข้าเคสสามครูก็เอาคูณกันนะถ้ามันเป็นหารมันก็จะวิ่งเข้าเคสสี่ครูก็เอา x กับ y ไปหารกันนะฮะเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือปุ่มเท่ากับนะฮะ มันก็จะมีบวกลบคูณหารคำสั่งก็เหมือนกัน คราวนี้เราดูค่าค่า x ก่อน ค่า x เราต้องไปเขียนโค้ดเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ โดยแยกไปทีละปุ่มนะฮะ โดยที่เราเริ่มต้นเราจะลองเราจะเขียนที่บวกก่อนนะครับ บวกก็คลิกขวานะฮะ คลิกขวา event action นะฮะปุ่มบวกนะฮะปุ่มบวกก็จะเป็น num เท่ากับ output dot get นะฮะแล้วเพราะว่าเวลาเราเรามีตัวเลขอ่ะมันจะมีกรอกสองตัวเลขใช่ไหมฮะตัวเลขที่หนึ่งที่สองเพราะตัวเลขที่หนึ่งจะเป็น x นะฮะ x เท่ากับ double นะฮะแปลงเพราะเวลาเราเรา get มาแล้วเนี่ยนะฮะเรา get มาแล้วมันมันเป็น text อยู่นะฮะมันเป็น text เราก็ต้องมาแปลงให้มันเป็น double ใช้คำสั่งเดียวกันเลยนะฮะตอนนี้ num num ตอนนี้เก็บ x นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ set output dot set text ให้เป็นค่าว่างนะครับก็คือค่าพอเราเก็บ x เสร็จก็เป็นค่าว่างแล้วเราค่อยไปเก็บ y ครับ ฮะ คราวนี้ a a ตรงนี้จะเข้ากับหนึ่งมันจะวิ่งเข้าเคสหนึ่ง นะฮะ ครูครอบเลยนะฮะ ครูครอบปุ๊บเสร็จแล้ว เครื่องหมายลบเหรอครับเครื่องหมายลบก็ event action perform เลยครับ เครื่องหมายลบเหมือนกันเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแต่ว่า เอ หนึ่ง จะกลายเป็น A เอ สอง นะฮะจะเข้าเคสสอง เวลาเรากดเท่ากับ แล้วก็ control นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น สาม นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเคสสี่ นะฮะเคสสี่ครับนะฮะขั้นตอนการทำก็จะก็จะเป็นอย่างนี้ฮะตัวแรกเราก็กดค่า x บวก y นะฮะ นะฮะ กดกดตัวเลขเพื่อเป็นค่า x ใช่ไหมฮะ กดเครื่องหมายบวก แล้วก็กดค่า y ที่เป็นค่า y แล้วก็ กดเท่ากับนะจะมีผลรวมออกมาเห็นไหมฮะ ประมาณนี้ ผลรวมก็คืออยู่ที่สาม เนี่ยนะฮะกดอยู่สี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้า สี่ครั้งครับได้ผลออกมาที่สาม นะครับ อ่ามันก็จะวิ่งไป ตัวตัว x ตัวนี้ก็จะกลายเป็นวิ่งไปบวก นะฮะพอกดพอวิ่งเข้าไปเคสหนึ่งเพื่อบวก กับ y อันนี้วิ่ง x ก็วิ่งไป เคสสองเพื่อไปลบกับ y ตัวนี้ก็ x ตัวนี้ก็จะวิ่งไปไป เคสสามเพื่อไปคูณกับ y อันนี้ x ตัวนี้ก็วิ่งไป เคสสี่เพื่อไปหาร นะฮะ นะฮะตัวตัวนี้ เห็นไหมมันก็วิ่งตามเคสของมัน ในโค้ดจะมีแค่นี้นะครับ พอเราใช้ frame ช่วยมันก็จะง่ายโค้ดง่ายครับ โอเคลองดูนะเริ่มต้นครูกดตัวนี้คือค่า x นะฮะสิบสองเนี่ย เป็นค่า x บวกปุ๊บมาโอเค แล้วอันนี้ก็คือหกเก้าเนี่ยจะเป็นค่า y ถ้าเรากดเท่ากับเห็นไหม ได้ร้อยแปดเห็นไหมเอาตัวเลขง่ายๆให้ให้เห็น L key ยังไม่ ตัว C ยังไม่ทำนะฮะ ตัว C ตัว C แล้วก็ เคลียร์เคลียร์นะครับ ผมเคลียร์ คลิกขวา Event Action นะครับ ผมเคลียร์ก็ output Output set นะครับ ผมเขียนนะครับ dot set text เป็นค่าเนา ค่าว่างเป็นค่าว่าง ครับ มารันอีกทีนึงนะครับ ครูกดสิบสอง บวกเอาตัวเลขง่ายๆนะฮะสิบ ได้เห็นภาพเห็นไหมยี่สิบสองนะครบ C ก็เป็นเคลียร์นะครับว่านะครับ สิบสอง ลบสิบสามเท่ากับหนึ่งให้ลบหนึ่งนะติดลบโอเคเคลียร์ สิบสองคูณสอง เท่ากับยี่สิบสี่ก็เคลียร์ สิบสองหารสิบสอง ก็ต้องเป็นหนึ่งเห็นไหมผมเคลียร์ คราวนี้ไอ้ตรงสีที่เปลี่ยนนะ สีที่เปลี่ยนครูใช้อย่างนี้นะ คลิกขวา Event มันจะมีคำว่า mouse มีสองตัวนะครูใช้ enter กับ exit นะฮะ enter mouse enter นะครับ คีย์ที่หนึ่งนะฮะ ครูใช้ครูใช้ว่า คีย์หนึ่ง dot set อ่า set background นะฮะ เห็นไหมฮะ มันจะมีให้อยู่ คือเริ่มต้นเราก็ต้องเป็นสีเดิมเขาก่อนสีเดิมคือคือ pink นะฮะ pink นะฮะ หลังจากนั้น ก็คลิก event action แล้วก็เมาส์เลือก exit นะฮะหมายถึงว่าถ้า exit คือเวลาเราเราเลือกเอาเมาส์เลือกชี้อ่ะ เค หนึ่งอ่ะมันจะเป็นสีอะไรสีแดง นะฮะ กด dot ปุ๊บเพื่อให้มันขึ้น auto ครับ set back ขึ้นมา background ตอนนี้ครูก็เอาให้มันชัดชัดหน่อยกับสี red dot red นะก็คือ ถ้าเราชี้เป็นสีแดงพอเรา exit จะกลายเป็นสีเดิมคือสี pink อ่ะ ลองดูนะฮะ เห็นไหมพอ อ้าว ผมทำอะไรผิด อาจจะกลับกันนะครับ กลับกันกลับกัน อ่า enter ทำสี red exit เป็นสี pink โอเค กลับกัน แล้วก็เอาโค้ดกลับกัน อ่าโอเคนะฮะ enter เป็น red exit เป็น pink สีแดงคือ pink โอเค หมายถึงว่าเราเลิกเลิกจาก enter นะฮะ ก็คือชี้เอาชี้เป็นสีเป็นสี red พอพอเลิกชี้ exit ก็เป็นสี pink เหมือนเดิม อ่าเห็นไหมฮะอันนี้เราก็ลองทำให้มันครบทุกปุ่มนะฮะ กดหนึ่งกดสองบวกสามสิบหก เท่ากับนะโอเคนะครับ นักศึกษาลองทำดูนะครับผม สวัสดีครับ